หาน้องหมาเกลียดรถยนต์ครับ บางที่เกิดจากที่เราชมผิดจังหวะครับ การห้ามผิดจังหวะ วันนี้เรามาปรับพฤติกรรมด้วย clicker นะครับ
เก่งมาก ทำได้แล้วนี่ฮะทำได้ เก่งมาก หมดแล้วเก่งมาก การปรับพฤติกรรมคือไม่ใช่การบังคับให้เขากลัวและให้เขาหยุดนะ ถ้าสมมุติว่าเขาเลิกกลัวเนี่ยเขาก็จะกลับมาจะเห็นนะครับว่าน้องหมาหมูกรอบเนี่ยไม่ชอบรถเลยจะเห็นว่าเมื่อกี้วิ่งผ่านไปคันหนึ่งหมูกรอบเนี่ยได้ยินแต่ไม่มีการเห่าแล้วนะครับกับพฤติกรรมคือหาจังหวะหรือ timing ที่ถูกต้องนะครับซึ่งมันอาจจะยากครับแต่ถ้าหาเจอเนี่ยและทำจนชินครับมันจะคุ้มค่ามากครับเพราะเราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาอีกครับเพราะเขาจะปรับความคิดแล้วเชื่อว่าการที่มีรถทุกครั้งครับจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นครับเราต้องลุ้นกันต่อไปว่าคุณเจ้าของจะทำได้ไหม
Bad boys, what you gonna do?
เตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy